โอเค อันนี้ มาคัดแยกวัตถุดิบ ที่เราจะทำกินนะ อันนี้มันมันมันอย่างนี้มัน บ้านผมเอิ้นมันนกเนาะ เอาไว้เนี่ยมันนก อ่าบ้านผมเอิ้นมันสาคู นะ แล้วแต่บางพื้นที่มันชื่อนะ อันนี้มันสาคู ผมเอิ้นมันสาคูนะตะกี้ผมไปขุดให้หนูประจำ ผมเปิดฟาร์มหนูเลี้ยงหนูเนาะ อันนี้ผมจะคัดไว้ตำนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดเมนูตำอีกทีหนึ่ง ก็คือตำใส่มดแดงเนาะ เดี๋ยวผมสิ ค่อยๆเบิ่งติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆ อันนี้เมนูตำเมนูที่คัดแยกไว้ ไว้ตำอันนี้เดี๋ยวผมจะนึ่งนะมื้อนี้จะนึ่ง แล้วก็จะมีวิ รีวิวการกินกันยัง อันนี้คัดแยกก็ซื้อ อ่ะแล้วก็จะมาติดตามกันเนาะ อันนี้คือผมเรียกมันสาคูเนาะเขียนผมค่าเอิ้นมันหยังกับบ่ฮู้นะ แต่ผมเอิ้นมันสาคู แต่วันนี้ผมจะ คัดแยกไว้ แล้วผมจะนึ่ง อันนี้ กะโอเคอันนี้คัดแยกอยู่เนาะอ่าเดี๋ยวผมนึ่งให้เบิ่ง วิธีการนึ่งเนาะ โอเคครับ เข้าสู่กระบวนการ อันนี้ล้างก่อนเนาะ อันนี้ขออนุญาต เขาทำการล้างก่อน จะล้างก็จะล้างลงนี่ เทลงเลย อ่า อันนี้ล้างก่อน คือทำความสะอาดมันเนาะแล้วเอาไปนึ่งอ่าไปเจอกันตอนนึ่งอีกที่หนึ่งครับเอ้ยมันนึ่งนี่ต้มต้ม อ่าเอาไปต้มเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอตอนต้มอีกที่หนึ่งครับ โอเค หลังจากล้างแล้วเราล้างปกติมันจะ เขาต้อง แกะเปลือกยังบ่จริงๆอ่ะถ้ามันเป็นอ่อนๆมันจะบ่ต้องแกะเปลือก อันนี้มันแก่ละแต่ผมก็จะพยายามบ่แกะเปลือก เพราะอรรถรสมันจะได้เวลามันสุกมันจะ มันจะมีเปลือกมันหุ้มแล้วมันจะแกะกินแล้วมันจะแซ่บ นะผมเลยบ่แกะ ทิ้งแกะก็ได้ ก็คือต้ม ในหม้อนึ่งน้ำมันร้อน เนี่ย ก็บ่แกะเปลือกนะแต่มันแก่ละอันนี้แก่ สัมผัสได้ว่าคือมันแก่แต่เอาไปปลูกได้เนี่ย หัวเนี่ยไปปลูกได้ เนี่ยที่บ่อนล้างเอาไปปลูกได้ ไปขยายพันธุ์ได้ เอาหัวไปปักได้เลย เอาหัวไปปักได้เพราะมี มันเนี่ยมันมีขนมีตามีหากมันอยู่ แต่อันนี้อันนี้คัดไว้ก็คือเดี๋ยวผมตำส้ม เฮ็ดวิธีตำส้มอีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็คือแบบผมจะต้มเนาะ ไว้จ้ำกับอ่าน้ำตาล อ่ะโอเคคอยมาติดตามกันอีกทีหนึ่ง อืมล้างเรียบร้อยแล้วไปรอขั้นตอนขั้นตอนต้มต่ออีกได้เลย ต่อจากขั้นตอนต้มครับ โอเค ผมต้มน้ำไปเรียบร้อย ต้มแก๊สเนาะ ในเมืองก็ประมาณนี้ ก็รอต่อจากตรงนี้ กะ อ่ะก็ผมพูดฟังทำเพลงเนาะ นี่คือต้มน้ำไปแล้ว แล้วก็ ต้มแบบนี้เลย อ่าใส่ลงไปอีกที ต่อจากนี้ก็คือหยุมไป อ่า เนี่ยใส่เลย เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย ก็คือต้มเลย ก็โอเคหลังจากเราใส่ เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือ ใส่ น้ำกำลังอุ่นๆเลย ที่จริงก็บ่อยากต้มข้าวเปลือกนะมันจะดี อ่าก็จะประมาณเนี้ย อ่าก็จะต้มจังซี่เนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วต้มแล้ว ก็ มา ก็อีกขั้นตอนหนึ่ง อ่ะโอเค อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายใส่เกลือเนาะอ่ะ ใส่เกลือลงไป คือเอาความนัวนิดหน่อย บ่ใส่หลายดอกก็ อ่าเล็กน้อยเนาะ อ่าเนี่ยใส่ลงไป โอเคพอ คือเอาความนัวมัน อ่ะแถมอีกก็ได้ ก็เอาความนัวแหละ โอเคใส่เกลือเล็กน้อย ความนัว ใส่ลงไปเรียบร้อยก็คนให้เกลือมันเข้ากันเนาะ อ่าคนหน่อย โอเค ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ปิดฝาหม้อ แล้วก็รอสุกครับผม โอเคขั้นตอนมันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ เออโอเคจังมารอเบิ่งกัน ตอนสุกอีกทีนึงแต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายได้บัดนี้คือจบหลักสูตรแล้ว ตอนกินพุ่นละเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นภาพอินเสิร์ต ใน เขาเรียกว่าหยังอ่ะ อืมใน Facebook ผมเองอะในช่องทางผมเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ ก็เอา ตอนกินพุ่นละจังสิได้เบิ่ง จบคลิปตัวนี้ ครับผม โทษทีลืมลืมลืมนี่หนูมันก็มักกินด้วยกัน ก็ให้หนูนำเหมือนกันเพราะว่าเอามา ไว้ให้กินกันหนู ก็ อ่าของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะก็ให้กินตามภาษาของคนมักนะโอเคโอเคก็จะประมาณนี้ครับผม